สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ วันนี้ก็ยังไม่ขึ้นนะวันนี้ โอ้ยขึ้นมาได้เยอะแล้วมาจมตรงนี้อีก
แล้ว
เอ้าโอ้สวัสดีครับ
สารว่าจะแอบมายังตามมาอีก
แซมวิ่งมา
<laughs> โอ้ยข่าวมันเร็ว
วันนี้เปลี่ยนกระเป๋า
อุ้ยเขา
โดนซัดโดนซัดกระเป๋าขึ้นเอง
เขา เขาเขาต้องเปลี่ยนกระเป๋าใหม่แล้วเดินด่า
เฮ้ย
โอ้ย
มีอะไรบ้างอ่ะพี่
เออมีอะไรบ้างเอานนนน
เฮ้ย ฮะ
ทำไมโดนด่า
ฮะ ก็โดนเขาบอกว่ากระเป๋าไม่เคยซักไง
ใครใครนะใครว่า
น้องสาวไม่ได้ของซัด
<laughs> นี่แหละทั้งหมดนี่แหละ มันต้องใช้ให้คุ้ม
ก็เลยเปลี่ยนมางั้น
มันต้องใช้ให้คุ้ม
เมื่อวานไม่ได้ดูช็อตเด็ดอู้จัง
นี่ครับ
เมื่อวานจมสองคันพี่
ผมตามมาเพราะมีคนโพสต์นะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
บอกแล้วพี่กลับก่อนนะเมื่อวานจมสอง้คันเลย
โอ จมสองคันเลยใช่ไหม
สองคันเลย
แล้วคันนี้ขึ้นได้ไงเนี่ย
ก็อันลูกไม้เห็นไม้หายหมดเห็นไหม
โอ้
คันนี้วิ่งมานี่วิ่ง
ต้นไม้หาย
ไม่หายหมดเลย
แต่ตัวนั้นมาไม่ถึงเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว
อืม
เจมส์
นี่ครับ
แซมวิ่งต้องเอาแบบอย่างน้องนนท์นะเพราะว่า
นี่
เป็นยัง
น้องนนท์เขามีคนที่แบบว่าคอยดูแลในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย้
โอ
แต่วันนี้น้องนุ่นเขาสั่งให้ใส่รองเท้าบูทเห็น
ย โอ้
อยาก
ตรงนู้นให้ใส่รองเท้าบูท โอ้สั่งให้ใส่รองเท้าบูท
เออ ถุงมือก็มีแล้ว
โอ้โห
ถุงมือนี่
สุดยอดมากเลย มาตั้งแต่ตอนไหนนี่
มาตั้งแต่เช้ารถเสียอีกพี่
น้องนนท์มาแต่เช้าแล้ว
รถรถไหนเสีย
รถเนี่ยดีไหม
ดีแม็กเนี่ยเป็นไรเสีย
หม้อน้ำรั่ว
มาน้ำรั่ว เอา
สงสัยว่าน้ำรั่ว
อ๋อ
ไหล
มันพุ่งนี่
มันแห้งหมดเลยควันเลยแล้วแล้วนนท์ก็ไปเทใส่อีก
คือพี่วุฒิขับน้องนนท์ขับมาถึงแล้วจอด
ให้รอให้เครื่อง
เออ
จอดแล้วมัน
เย็น ต้องไปดูในไลฟ์สดบุนเดอร์
เจอ่า เจวัดความร้อนมันมันเตือน
อ๋อโมเมนน้ำมันดันบ่
ก็ไม่รู้แล้ว
โอ้มันแห้งคือมามันแห้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อมันแหง
เปิดแล้วน้ำมันไม่มี
มันบ่มีบันนี้เครื่องห้อนบันนี้ก็ไปเทน้ำใส่บวกบวก
เอ้า แม่นบ่
เออตอนนี้มันนี่ไลฟ์สดผมยางมันเลยควน
วันนี้แซมวิ่งมาสองคนบอก
มาสองคนครับ
แม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านครับ
อ๋อวันนี้แม่
มา
มา
มาทั้งวันเลยแม่มาแม่มาปุ๊บ เหนื่อยแม่เหนื่อย
นี่แบบนี้นะผู้หญิงก็เป็นแบบนี้แหละผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเป็นแบบนี้
ก็ อืม
มันต้องหลังแหวน
นี่ นี่ครับ โอ้นู้นลากมาแล้ว ลากไม้ครับเอารถไถมาด้วยครับวันนี้
ระหว่างรอก็มาแซว
นี่ครับลากมาแล้วนะลากไม้มาเลยครับ
พ่อ
ใช้สลิงยาวเลยครับ นี่ฮะอันนี้ตอนแรกจมอยู่นู่น ขี่มาขี่มา มาจมตรงนี้อีก ไม้หายหมดเลยครับทุกคน ไม้หายหมดเลย ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วนะ ใกล้ประสบความสำเร็จแล้วแต่คันนี้ก็ขึ้นแล้วครับคันนี้
เดี๋ยวผม จ้างสองขวดทุบคนนี้ให้หน่อยเนี่ยทุบคนนี้นี่ จ้างสองขวด
ต้องสวมขวดใหญ่เด้
สองขวดยัง
อ๋อนี่ครับจะลาก จะลากไม้มา
เออวันนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อ น้องมิ่งดัมซิ่งมา
อ๋อ
ใส่ไหม
ก็เขาอะซักไงพี่
อ๋อเขาซักให้ซักให้
อ๋อ แม่แม่ซักให้
น้องมิ่งล่ะ
เย้
ถึงไหนแล้วนี่ไป ฮะ
ฮะ
เรื่องนี้ถึงหูป๋าตุงได้ยัง
ทั่วประเทศแล้วมั้ง
ป๋าป๋าตุงเคยถามไหมว่าอ่า เออ ไม่เวลามาด้วยกันอย่างนี้นะ
เออ
ป๋าตุงเคยถามไหมว่า แซมถึงชอบน้องมิ่งจริงหรือเปล่าเคยถาม
บอกเคยทำดอกเซลเซลอย่างเดียว
บอก
แต่ว่าอะไรนะพี่
ฮะ
แล้วแกแซวว่าอะไร
ฮะเซลเซลว่าอะไรนะแกว่า อะไรวะ เป็นไงถึงได้แล้วน้องมิ่งถึงได้แล้วเดี๋ยวไหม
อ๋อถึงไหนแล้ว จริงหรือเปล่าเนี่ย
อ่า ตะตุง
เรียกป๋าตุงมาคุยดิป๋า
นี่ ตะตุง ตุงอยู่นั่นตะตุงอยู่นั่น
แกกำลังรีวิวรถแมคโครอยู่ครับ
เราไม่เคยไม่เคยสัมภาษณ์ตาตุงเนาะเราต้องไปสัมภาษณ์ตาตุงบ้าง
นี่ครับมานี่ก็โดนเดเซลครับ โดนเซลตลอดเลยนะ
ทุกวันนี้แซมวิ่งจะพูดอะไรเกี่ยวกับน้องนนท์เนี่ย
โดนสวนโดนนนสวนตลอด
จะโดน นนท์สวนมันมันหนัก
จะจะพูดเรื่องไอ้นนท์ไม่ได้ละ
ทั้งนั้นเลย เออ
จะพูดเรื่องนนท์ไม่ได้แล้วครับ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องพูดเรื่องคนอื่น ถ้าพูดเรื่องน้องนนท์เมื่อไหร่น้องนนท์สวนทันทีใช่ไหมนนท์
ใช่ นนท์สวนมาแรงมากเลย
แล้ว
ฮะ
ป๋าตุงเขาบอกเขาชอบไหม
ฮะ
ป๋าตุงเขาบอกชอบชอบ
เอ
เอาเอาเราเปิดเผยกันเลยสองสามคนเนี่ย
อฮะ เฮ้ยผมยังไม่รู้ไง
ไม่เอาที่ความรู้สึกแกนะ
ต้องไปสัมภาษณ์แกต้องไปสัมภาษณ์แก
แล้วแกเคยบอกไหมล่ะ
แกเคยเซลเฉยๆแกเซลเฉยๆนะ
แกว่าไงค่าดองแพงหรือเปล่าอะไรทำนองนี้บอก
อ๋อ ระวังขุกด้วยแซมเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวนไปดิไปดิ แกบอกว่าอะไรนะ
ระวังขุกเด้อ
ขอระวังคุก
เยอะครับพี่
ระวังคุกนี่หมายถึงกลัวว่าลูกชายจะไปพรากผู้เยาว์ <laughs> แล้วฝั่งพ่อน้องมิ่งล่ะ
โอ้ยเขาก็ไม่ได้ว่าหยังหรอกครับ
พ่อน้องมิ่งชื่ออะไรนะ
เขากะ
พ่อน้องมิ่งชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว
ชื่อเนียว
ฮะ
เนียวเนียว
อะไรนะ
เหนียวเหนียว
เหนียว
อืมเหนียวเล่นเหนียวนี่แหละ
เหนียว
เออเหนียว
แล้วพ่อเสียเหนียวแล้วเสียเหนียวแล้วกันครับ
เหนียว พ่อเหนียว
พ่อเหนียวเฮ้ยเหนียวเฮ้ยเฮ้ยเอา วุ้นวุ้น พ่อเหนียวแล้วนะเรียกพ่อเหนียวแล้วนะ
อ่า
อ่าคลิปนี้
เ
ยะ
ถ้าน้องวิ่งไม่มาดูก็มา
ออ
เดี๋ยว
บอกพ่อน้องนะ
เรียบ
มีอะไรอยากจะฝากบอกน้องมิ่งหรือเปล่า
อ๋อ ปากบอกน้องมิงคิดคิดถอดคือเก่าครับ
โอ้กีรอดที่เก้าโอ้ยโอ้
คือเก่าคือเก่าครับโอ้
ย
ย
น้องนนท์นี่เขาคิดถึงทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม เออช่วงนี้เราไม่ต้องสนใจน้องนนท์แล้ว
เออ น้องนนท์เขาคิดถึงทุกวันแล้ว
สนใจแซมวิ่งดีกว่า น้องนนท์นี่เขาหวานอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ในระหว่างรอนะครับผม แซวกันมั่วละตอนนี้
นนท์เวลา นุ่นขา
ไอ้นู่น
นุ่นอยู่ไหนแล้ว
เออ แล้วนนท์ก็
นุ่นกลับบ้านยัง
เออแล้วนนท์ก็ตอบว่า
อ่ะอันนี้นนท์เซลอันนี้นนท์เซล
นนท์แซวนนท์แซว
แล้วนุ่นก็ตอบว่า นนท์ คิดถึงที่รักจังเลย แล้วก็เปิดไลฟ์สด วันนี้วันนี้นนท์ไม่โทรหา เขินใช่ไหมเลยโอ้ยคนดูเขินนะ
พี่แจมอยากให้น้องมิ่งทำได้ป่ะ
โอ้ย ทำไมทำไมน้องมิ่งจะเป็นอย่างนี้บ้างวะ
คนดูนี่ ไม่สงสาร
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ทำไงถึงน้องมิ่งจะเป็นแบบนี้บ้าง
หยอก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 
โอ้โห น้องมิ่งดูคลิปนี้แล้วยิ้มฟันแห้งแน่นอนเลย นะครับผมใครเป็น เอฟ ซี น้องมิ่งกับแซมวิ่งนะ อย่าลืมเชียร์ให้สุดใจนะครับ คู่รักอะไรนะนนท์ สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
เออสองพันยี่สิบเอ็ด
น้องวิ่งแซม
ที่เขาให้ฉายาไปแล้วนะ
อ๋อเขาให้ใจยาวมาแล้วบอก
เออแล้วไม่ต้องปฏิเสธด้วยเขารู้กันทั้งประเทศแล้วจะไม่
ให้เป็นคนต่างมาสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยฮะ
ตอนนี้เป็นแซมมิ่ง เออไม่ใช่เมื่อก่อนเป็นแซมวิ่งตอนนี้เป็นอะไรนะ
แซมมิ่ง
แซมมิ่ง
อ
เออื
มยี่
นี่น้องนนท์พูดเองนะ ป๋าตุงไปไหนแล้วป๋าตุง
นู่นปลาตุงอยู่นู่นปลาตุงอยู่นู่น
โอ้ป๋าตุงอยู่โน่นครับ
รอออกคำสั่งครับตาตุงครับ
นะอะไรนะ
รอออกคำสั่งรอรอรอสั่งการ
อ๋อรอสั่งการโอ้ตกใจหมดเลย
นั่นเป็นจะเป็นผู้จัดการครับ
สั่งการเรื่องรถแมคโคร
ใช่ใช่จะขึ้นยังไงต้อง
เราก็ตกใจหมดนึกว่าสั่งการให้ไปแบบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่น้องนนท์นี่เขาไป ไปหาแม่เนอะบ่อยแล้วเนาะ
ฮะ
ไปหาแม่เนอะบ่อยแล้ว
วันนั้นวันนั้นไปทำกระทงนี่มันมากเลยนะนนท์บอก
อะไร
ทำกระทงโอ้
มีอะไรนะมีแบบ อะไรนะวุ้นเล่นวิดีโอคอลหาแม่ยายบอก
ยาเอ้
อ่า
ยเอ้ยเอ้ ยเฮ้ยเข้าทางแม่ว่ะฮะอะไรนะ
โทรปกติตัว โทรปกติ
อ๋อใช่ไหมพวกกันปกติ
อยู่ต่อหน้ากับอยู่ในกล้องนี่แบบไหนคุยง่ายกว่ากัน
ปกติเหมือนกัน
ทั้งสอง
ใช่ไหม
อ๋อเหมือนกันเลย
ครับ
แต่ต่างกับพี่นะพี่เนี่ยถ้า ถ้าทางโทรศัพท์เนี่ยโอ้คุยยังไงก็ได้เลยราบรื่นเลย
เฉลี่ย
อ๋อเฮ้ยอยู่อยู่ตอนหน้านี่เงียบเงียบไปเนาะ
เออ อยู่ต่อหน้านี่นั่งนิ่งโอ้เหมือนผ้าผ้าใบเลย
อ๋อ
แต่ว่าพออยู่ในกล้องนี่เหมือนอย่างผ้าพระพุทธเจ้าซุกเอาไว้
อ๋อ
ผมอยู่ในกล้องก็
ว่า
คุยเหมือนอยู่คุยจริงๆ
น่ารักเด้อ นอนจะกลับบ้านตอนไหนจะกลับอะไรนะนนท์เนาะ
แม่แม่ได้เขาเป็นห่วงน้องนนท์ดีนะ
อืม
เออเราจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยรถจะวิ่งตอนไหน
อื ม
วิดีโอคอลเหมือนกัน
อ่าดู
พี่ต้องให้ป้าเมียวโทรโทรวิดีโอคอลไหน
อ๋อ ฮะ
แซมถ่ายคลิปให้ฝากน้องมิ่งด้วยป่ะอย่างนี้นี่พี่
อ๋อ ไม่ต้องต้อง ต้องให้น้องโทรถ้าน้องโทรมาว่าพี่แซมถ่ายคลิปให้หนูหน่อยอู้ถ่ายให้สิบคลิปเลย สิบคลิปเลย
เฮ้ยอะไรมันจะง่ายขนาดนี้
<laughs> ผมไม่ต้องถ่ายคลิปผมก็ได้อะ
เฮ้ย
นี
ขอให้แค่
่ ฮะ
คนรักของเราได้คลิปใช่ไหม
ใช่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 
โอ้
ยี่
เผยตัวตนแล้วครับคนรักคนรัก
คนรัก
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คุณผิด
เดี๋ยวครับเขาบอกเขาครับ
ครับ
เออ
เองเนาะ ต้องเอาแบบอย่างนนแล้วเสียวิ่งเนี่ย
เอาแบบอย่าง นี่ครับสำหรับคลิปนี้
อะไรไม่ได้หรอกตอนนี้แซมโดนต่อย
สวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าครับทุกคน
ต่อย
โดนเซลอีกแล้ว